คุณผู้ชมชอบดูอนิเมะไหมครับ ผมนะครับเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูอนิเมะถึงขนาดที่ว่ามีบางช่วงเลยนะครับที่ผมดูอนิเมะแม่งทั้งวันทั้งคืนไม่ทำอย่างอื่นเลย ซึ่งอนิเมะแนวหนึ่งที่เรียกได้ว่าคงหลีกเลี่ยงมันไม่ได้เนี่ยก็คงไม่พ้นอนิเมะแนวต่างโลก มีให้เห็นทั่วไปหมด มีแม่งทุกซีซั่น ดีบ้าง แย่บ้าง แย่มากๆบ้าง แต่ท่ามกลางอนิเมะแนวต่างโลกมากมายมหาศาลเหล่านี้เนี่ย มีเรื่องหนึ่งที่เป็นอนิเมะเรื่องโปรดในดวงใจของผมเลย นั่นก็คือ Re:Zero ครับ คนที่ดูช่องผมมาเนี่ยก็คงจะคิดว่าผมชอบ Re:Zero เพราะว่ามันโหดร้าย มันรุนแรง เปล่านะครับ แต่เหตุผลหลักๆที่ผมชอบ Re:Zero เนี่ยนะครับ มันคือเส้นทางการพัฒนาตัวเองของพระเอกอย่าง Natsuki Subaru หลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่า Re:Zero เนี่ยมันคือเรื่องราวการผจญภัยในโลกอันแสนวิเศษ ต่อสู้และก้าวข้ามอุปสรรคอันโหดร้าย แต่ใครจะไปเชื่อครับว่าท่ามกลางศัตรูที่ทรงพลังมากมายมหาศาลเหล่านี้เนี่ยศัตรูที่อันตรายที่สุดกลับเป็นความคิดของตัวเขาเอง จนมาเป็นหัวข้อของพวกเราในวันนี้ครับ Natsuki Subaru เพราะทุกอย่างควรเริ่มจากการรักตัวเอง คนที่ดูต่างโลกมาเยอะๆหรือว่าชอบดูอนิเมะแนวต่างโลกอยู่แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคงไม่ชอบตัวละคร Natsuki Subaru เท่าไหร่ คือถ้าเป็นพระเอกอนิเมะแนวต่างโลกปกติเนี่ยก็คงจะต้องเทพโคตรๆได้พลังบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยเก่งกว่าคนอื่นอยู่ตลอด หรือไม่ก็ฝึกแป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะแล้วก็เก่งเลย และสาวๆเนี่ยก็จะใจง่ายเป็นพิเศษ ซึ่งผมเนี่ยอาจจะพูดเกินจริงไปบ้าง แต่เชื่อผมนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ไปไกลจากนี้นักหรอกครับ ซึ่ง Re:Zero เนี่ยถ้ามองจากภายนอกมันไม่ได้ห่างจากเรื่องพวกนั้นเลยครับ เขาก็คือพระเอกคนหนึ่งที่มาต่างโลกพร้อมกับพลังบางอย่าง ที่จะทำให้เขาเนี่ยพิเศษกว่าคนอื่น แต่สิ่งที่พิเศษจริง ๆ ของเรื่องนี้นะครับ มันคือเนื้อหาที่สอนให้เราเนี่ยรักตัวเอง คนที่เกลียดเขาเนี่ยก็พอเข้าใจได้เลยครับ ช่วงแรกๆเนี่ยพวกเราไม่เข้าใจอะไรเขาเลยครับ อยู่ดีๆเขามาต่างโลกทำตัวร่าเริงสดใส ไม่ได้สนใจใยดีอะไรอดีตของตัวเองเลย ไม่ต่างจากต่างโลกเรื่องอื่นๆ เขาหวังเพียงแค่ว่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่พิเศษในโลกใบใหม่ แต่แทนที่พวกเราจะได้เห็นอะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับ พวกเรากลับเห็นแต่ด้านที่น่าสมเพชด้วยความอ่อนแอและไร้พลังของตัวเขาเอง ได้แต่ตะเกียกตะกายอย่างน่าสงสาร เพื่อให้ผ่านสถานการณ์ต่างๆ ไปได้ ด้วย setting ด้วยสิ่งที่เขาทำ การพูดจาใหญ่โต แต่กลับอ่อนแอ เปราะบาง น่าสมเพชทำให้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่ชอบเขา และนั่นไม่ใช่ความรู้สึกที่ผิดแปลกไปเลยครับ เพราะพวกเรารับรู้เรื่องราวเหล่านี้ ผ่านสายตาของ Natsuki Subaru และความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยคือความรู้สึกเดียวกับที่เขารู้สึกกับตัวเขาเอง Natsuki Subaru คือชายที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะ พ่อของเขาเนี่ยคือนัตสึกิเคนิจิ ผู้มีความสามารถรอบด้าน เป็นที่รักของคนมากมาย เมื่อเป็นแบบนั้นซูบารุเลยเกิดมา โดยมีเงาขนาดมหึมาที่เขาจะต้องเติมเต็มให้ได้ครับ แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับซูบารุในวัยเด็กเนี่ยเขาก็มีความสามารถและเป็นดาวเด่นไม่แพ้พ่อของเขาเลยครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อโลกของเขามันกว้างขึ้น ความพิเศษของเขามันกลับดูน้อยลงทุกวันทุกวัน สิ่งที่เคยมีความสามารถที่เคยเก่งมันเริ่มห่างไกลออกไป เงาของพ่อที่เขาทั้งรักและเคารพมันยิ่งดูยิ่งใหญ่และห่างไกลเกินกว่าที่เขาจะเอื้อมถึงต่อให้เขาจะพยายามเอื้อมออกไปให้ไกลขึ้นพัฒนาตัวเองทำตัวให้ดีขึ้นแต่สถานการณ์กลับไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยมันยิ่งเป็นการตอกย้ำกับเขาด้วยซ้ำว่าไม่ว่าพยายามแค่ไหนมันก็ไม่พอ จนเริ่มเก็บตัวไม่เข้าสังคมไม่ไปเรียนด้วยความรู้สึกอับอายที่ว่าเขาควรจะทำได้มากกว่านี้ให้เหมาะสมกับการเป็นลูกของคนคนนั้น ดังนั้นการได้มาโลกใบใหม่เนี่ยมันเป็นการจุดประกายความหวังให้เขาโลกที่เขาจะได้เริ่มต้นใหม่โลกที่เขาอาจจะได้เป็นคนพิเศษเราเลยได้เห็นแต่ด้านที่เขาทำตัวร่าเริงสดใสแต่นั่นก็คือสิ่งที่เขาแสดงออกมาต่อคนรอบข้างครับสุดท้ายแล้วในใจลึกๆเขาก็ยังมีความกังวลความกลัวเขาจะต้องพยายามเรียนรู้ทุกอย่างในโลกใบใหม่ไปพร้อมกับการแก้ปัญหาที่มันเกินตัวกระเสือกกระสนทุรนทุรายตายซ้ำตายซากอย่างโหดร้ายกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเพื่อให้ผ่านแต่ละสถานการณ์มาได้แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอยู่ขนาดนั้นตลอดหรอกครับเมื่อเขาไม่สามารถช่วยเหลือคนที่เขารักได้ต้องทนเห็นเธอตายซ้ำตายซากอย่างโหดร้ายแต่ต่อให้ยิ่งสู้แค่ไหนปัญหากลับดูยิ่งใหญ่และเกินตัวขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วเนื้อแท้ที่พยายามจะเก็บมันไว้ก็หลุดออกมา
俺はこの程度の男なんだよ。力なんてないのに望みは高くて、知恵もないくせに夢ばかり見てて、できることなんてないのに無駄にあがいて、いつだって口先ばっかりで、何ができるわけでもねえのに偉そうで、自分じゃ何もしねえくせに文句つける時だけは一人前だ。よくもまあ恥ずかしげもなく生きてられるもんだよな。俺が大嫌いだよ。
ตั้งแต่มาโลกใบใหม่เนี่ยนะครับซูบารุพยายามทำทุกอย่างด้วยความหวังที่ว่าโลกใบนี้เขาอาจจะได้เป็นคนพิเศษจริงๆสักทีแต่สุดท้ายแล้ว Natsuki Subaru คนเดิมก็ยังอยู่ในนั้นครับพยายามเท่าไหร่ก็ไม่พอพยายามไปก็ไร้ความหมายความคิดเหล่านี้ยังล้วนอยู่ในใจเขามันแค่ถูกบดบังโดยอุดมคติอันเพ้อฝันที่ถูกสร้างมาโดยตัวเขาเองเนื้อแท้ของเขายังคงเป็น Natsuki Subaru คนที่ไม่มีทางดีพอคนที่พยายามไปเท่าไหร่ก็ไร้ความหมายไม่ว่าจะในโลกใบไหนสิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็มีแต่จะต้องยอมแพ้
諦めるのは簡単です。でも、スバルくんには似合わない。
ในจังหวะเวลาที่เขากำลังจะยอมแพ้เรมคือคนที่ช่วยเขาไว้ไม่ว่าเขาจะสาธยายความอ่อนแอความไร้ค่าให้เรมฟังมากแค่ไหนแต่สำหรับเธอซูบารุคือฮีโร่ที่ไม่ได้แค่ช่วยชีวิตเธอไว้แต่ยังทำให้โลกที่มันหยุดหมุนไปแล้วของเธอกลับมาสดใสได้อีกครั้งหนึ่ง
スバルくんはレムの英雄なんです。あの瞬間に、あの朝に、レムがどれだけ救われたのか、レムがどんなに嬉しかったのか、きっとスバルくんにだってわかりません。スバルくんが負けそうになってしまっても、世界中の誰もスバルくんを信じなくなって、スバルくん自身も自分のことが信じられなくなったとしても、レムは信じています。
เรมไม่ได้แค่ให้กำลังใจ แต่ยังแสดงให้เขาได้เห็นว่าต่อให้โลกทั้งใบเนี่ยจะไม่เชื่อในตัวเขา ต่อให้ตัวเขาเองเนี่ยจะไม่เชื่อในตัวเอง แต่อย่างน้อยเธอจะอยู่เคียงข้างเขา และการได้รับกำลังใจจากเรมในครั้งนี้เนี่ยนะครับที่ทำให้เขาพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า เขาไม่ต้องสวมหน้ากากฮีโร่ในอุดมคติของตัวเองแล้ว และถึงแม้ว่าเขาจะไม่เชื่อว่าเขาคือวีรบุรุษอย่างที่เรมคิด แต่เขาก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเอง และไปถึงจุดนั้นให้ได้ครับ
見ててくれ、特等席で。お前の惚れた男が最高にかっこいいヒーローになるんだってところ。
ซึ่งตลกร้ายนะครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยเขาจัดการอาร์คบิชอปแห่งความเกียจคร้านได้สำเร็จ ขึ้นชื่อว่าเป็นวีรบุรุษผู้จัดการวานขาว ช่วยเอมิเลียไว้ได้อย่างที่หวัง แต่สิ่งเดียวที่เขาช่วยไว้ไม่ได้ นั่นเป็นคนเดียวที่ช่วยเขาไว้ ต่อให้เขาจะพยายามจะกลับไปแก้ไขมัน มันก็สายเกินไปแล้ว ทั้งที่เขาเป็นวีรบุรุษของเธอ แต่ในช่วงเวลาที่เธอต้องการเขาเนี่ยเขากลับไม่อยู่ช่วยเธอ ทั้งที่เธอเป็นคนแรกที่อยากช่วยเขาจากใจจริง เชื่อในตัวเขาโดยไม่มีข้อแม้ แต่เธอกลับต้องมาลงเอยแบบนี้ มันทำให้เขาคิดว่าตราบใดที่ยังมีคนเดินไปบนเส้นทางเดียวกับเขาอยู่เนี่ย บุคคลเหล่านั้นก็จะพบเจอแต่ความเสี่ยง ถ้าเขาสู้เพียงลำพัง ถ้าเขาทำได้ดีกว่านี้ เขาก็ไม่ต้องเสียใครไปอีกแล้ว คือในซีซั่นแรกอะครับ หลังจากได้รับการช่วยเหลือจากเลมไว้ เขาพยายามจะใช้ทุกอย่างที่เขามี เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในตอนท้าย ซึ่งถ้ามองแบบผิวเผินนะครับ มันคือสิ่งที่ถูกต้องและน่าชื่นชมมากๆ แต่สิ่งเดียวที่เขาคิดว่าเขามี ดันเป็นพลังกลับมาจากความตาย ซึ่งไม่ต่างจากการทำร้ายตัวเองวนไปวนมา และในครั้งนี้เรมก็ไม่ได้สติ เอมิเลียก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะชี้ทางสว่างให้เขาได้ ทำให้สถานการณ์เนี่ยนะครับมันช่างเหมาะเจาะเหลือเกิน ที่เอคิดน่าจะมาเป็นที่พึ่งให้เขา ซึ่งในช่วงแรกเธอก็ดูเหมือนจะมีเจตนาที่ดี เสนอความช่วยเหลือ แถมยังรู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างทำให้ความเหงาในใจของเขาเนี่ยสามารถคลายลงไปได้เยอะด้วยความรู้สึกที่ว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องผ่านมันไปคนเดียวอีกแล้วแลกกับการที่เธอจะได้เรียนรู้ทุกอย่างของซูบารุ ซึ่งมันฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ เพราะเอคิดนาคือคนที่มีความรู้มากที่สุดในโลก เขาจะสามารถผ่านได้ทุกสถานการณ์ ตายซ้ำตายซากจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการ แต่นั่นคือวิธีการที่ถูกต้องแล้วจริงๆเหรอครับ ถ้าเขาเลือกวิธีการนี้ เขาก็ต้องทรมานตัวเองต่อไปเรื่อยๆ เพราะทุกอย่างที่เอคิดนาหมายถึง คือทุกอย่างจริงๆครับ เขาจะกลายเป็นเครื่องมือตอบสนองความโลภของเธอ ใช้ชีวิตใต้เงาของคนอื่น ไม่ต่างจากตัวเขาเองในอดีต พลังลูปเวลาของซูบารุเนี่ย มันทรงพลังอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ เขาสามารถเริ่มต้นใหม่กี่ครั้งก็ได้ ตราบใดที่เขายังสู้ ต่อให้ต้องตายซ้ำตายซากกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ถ้าไม่ยอมแพ้เนี่ย ผลลัพธ์ที่ตามหาจะต้องมาถึงแน่นอน แต่นั่นคือผลลัพธ์ที่ดีจริงๆเหรอครับสำหรับคนอื่นเนี่ยคุณอาจจะยังไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ แต่คนที่คุณแคร์จะเริ่มห่างไกลออกไปเรื่อยๆ เพราะยิ่งย้อนกลับมามากแค่ไหน ความทรงจำที่คุณมีเนี่ยจะมีแค่คุณเท่านั้นนะครับที่ได้สัมผัสไม่ว่าจะความทรงจำดีๆที่มีร่วมกับคนพิเศษความทรงจำเลวร้ายในช่วงเวลาที่คุณล้มเหลวคุณอาจตายซ้ำตายซากจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแต่ชัยชนะจะหอมหวานแค่ไหนกันเชียวครับถ้าสุดท้ายแล้วคนที่คุณแคร์เริ่มกลายเป็นคนแปลกหน้าขึ้นเรื่อยๆสำหรับคนที่ด้อยค่าตัวเองอยู่เสมออย่างซูบารุเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแต่ความคิดที่ว่าถ้าเขาไม่มีคุณค่าพอเขาก็จะถูกทุกคนทอดทิ้งแต่คุณค่าเดียวที่เขาคิดว่าเขามีคือเขาจะต้องตายเพื่อนำพาผลลัพธ์ที่ดีที่สุดมาให้ได้
俺がどれだけボロボロになったって、みんなが無事に未来にたどり着けるなら、誰も欠けずに明日が迎えられるなら、誰も失いたくないんだよ。
ตราบใดที่ในตอนสุดท้ายทุกคนรอดไปได้และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเขาก็จะทำลายตัวเองต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์นั้นแต่นั่นไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องครับทุกอย่างเนี่ยมันล้วนวนลูปมาที่เดิมที่ที่เขาไม่เชื่อในศักยภาพของตัวเองที่ที่เขาไม่เชื่อว่าถ้าไม่ใช้พลังเนี่ยเขาก็จะไม่มีทางที่จะปกป้องใครได้ แต่มันจำเป็นจะต้องเป็นแบบนั้นเหรอครับ
友達の前でカッコつけるのなんかやめちまえよ、Natsuki Subaru。足りないの分かってんでしょ。届かないの知ってんでしょ。なら誰かの手を借りたらいいじゃないですか。例えば友達とか。
พลังของเขาเนี่ยอาจไม่สามารถบอกใครได้แต่ถ้าคุณแคร์ใครบางคนจริงๆเนี่ยนะครับต่อให้ไม่บอกคุณก็รู้ครับถ้าเขากำลังลำบากอยู่เพราะความสัมพันธ์ของมนุษย์เนี่ย มันไม่ได้ตื้นเขินขนาดนั้นครับ ซูบารุอยากจะแบกรับความทุกข์อยู่คนเดียวแต่เมื่อยามสุขเราร่วมเสพได้ ยามทุกข์เราก็ต้องร่วมต้านในเมื่อมือเล็กๆของเขาไม่สามารถช่วยเหลือทุกคนได้สิ่งที่เขาต้องทำก็แค่ขอความช่วยเหลือซูบารุไม่จำเป็นจะต้องแบกรับทุกอย่างไว้เพียงลำพังเขาล้วนรายล้อมไปด้วยคนที่เคารพนับถือเขาคนที่อยากตอบแทนบุญคุณคนที่เชื่อมั่นในตัวเขาเขาล้วนเห็นคุณค่าของทุกคนรอบตัวเขาความดีของบุคคลเหล่านั้นความพิเศษของบุคคลเหล่านั้นต่อตัวเขาแต่ด้วยความที่เขาด้อยค่าตัวเองอยู่เสมอเขาเลยไม่คิดว่ากลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยก็เห็นความพิเศษของเขาและอยากช่วยเหลือเขาไม่แพ้กับที่เขาอยากช่วยเหลือคนอื่นเขาไม่จำเป็นจะต้องทำตัวเป็นฮีโร่กีดกันคนอื่นจากเส้นทางอันโหดร้ายทนทุกข์ทรมานอยู่คนเดียวในความมืดเพราะสุดท้ายแล้วยังมีคนที่พร้อมสู้ไปกับเขาและนั่นแหละครับคือมิตรภาพคือความสัมพันธ์ที่ดี เขามัวจมปลักอยู่ช่วงเวลาที่เขาพ่ายแพ้จมปลักอยู่กับความล้มเหลวปล่อยให้มันเป็นตัวตัดสินคุณค่าของตัวเขาจนลืมไปถึงสิ่งที่เขาทำสำเร็จคนที่เขาได้สร้างรอยยิ้มคนที่เขาได้ช่วยไว้ความกดดันเหล่านี้นะครับมันเกิดขึ้นจากภายในใจของเขาเท่านั้นครับทั้งที่มาโลกใบใหม่พร้อมกับพลังที่สามารถเริ่มต้นใหม่กี่ครั้งก็ได้แต่พยายามกี่ครั้งต่อกี่ครั้งปัญหากลับดูยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันไม่ผิดหรอกครับที่เขาอยากจะปกป้องทุกคนผมไม่อยากเสียใครไปอีกแล้วแต่ทั้งที่รู้ว่าพยายามแค่ไหนมันก็ไม่พอจนปัญญาเพราะไม่รู้จะสู้มันยังไงเพียงลำพัง ลองเชื่อมันไม่ดีกว่าหรอครับถ้าความสัมพันธ์เหล่านั้นน่ะมันมีค่ากับเขาขนาดนั้นเขาก็ควรจะรู้ครับว่ากลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยไม่อยากถูกเขาปกป้องอยู่ฝ่ายเดียวหรอก แค่ลองเชื่อว่ากลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ย จะทำมันสำเร็จ แค่นั้นแหละครับเขาก็จะได้เส้นทางที่ทุกคนร่วมพัฒนาไปด้วยกัน เส้นทางที่ในตอนจบทุกคนจะมีแต่รอยยิ้มโดยไม่มีใครจะต้องเสียสละอยู่เพียงลำพังและสำหรับผมนะครับนั่นต่างหากคือเส้นทางที่ดีที่สุดไม่น่าเชื่อใช่ไหมเลยครับ ว่าไอ้ขี้แพ้คนนี้นี่แหละ คือคนที่ผ่านอุปสรรคเหล่านี้มาได้ เขาอาจมีช่วงเวลาที่อ่อนแอช่วงเวลาที่ยอมแพ้ แต่เมื่อเขาได้พยายามจริงๆเนี่ยต่อให้มันดูเกินตัวขนาดไหนแต่สุดท้ายเขาก็จะผ่านไปได้บางครั้งเขาก็ไม่คิดว่าเขามีคุณค่ากับคนอื่นแต่เมื่อลองหันไปดู เขาก็ได้รู้ว่าเขาห้อมล้อมไปด้วยคนที่รักเขามากขนาดไหน และก็ไม่น่าเชื่อใช่ไหมเลยครับว่าแค่ลองเชื่อว่าเขาทำได้เนี่ยจะนำเขามาได้ไกลขนาดนี้ และคุณล่ะครับลองเชื่อมั่นในตัวเองดูหรือยัง ก็ประมาณนี้นะครับกับ Natsuki Subaru คือต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยชอบอนิเมะ Re:Zero แบบมากๆแบบที่หนึ่งในดวงใจเลยครับและสำหรับคนที่ไม่ชอบเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับมันก็แฟร์ดีครับที่คุณจะไม่ชอบพระเอกประเภทนี้และเอาจริงๆนะครับมุมเท่ๆของ Natsuki Subaru เนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันแต่คลิปนี้นี่จงใจเอาด้านแย่ๆมาให้ดูมากกว่าขอโทษก็อยากนำเสนอในมุมนี้ และเอาจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ซูบารุนะครับที่ด้อยค่าตัวเองอยู่เสมอโทษแต่ตัวเองในสิ่งที่เขาไม่ได้ผิดก้าวข้ามอดีตของตัวเองไม่ได้ตัวอื่นก็มีครับเยอะแยะเลยแค่บังเอิญเขาเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นแหละครับและถ้าคุณเป็นคนกลุ่มนี้เนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองหน่อยเถอะครับผมไม่เชื่อหรอกครับว่าจะมีใครเกิดมาไร้ค่าไม่มีใครแคร์ไม่มีใครรักและผมก็ยังไม่เชื่อว่าจะไม่มีอะไรที่คุณทำแล้วมันเปล่าประโยชน์อย่างผมเนี่ยเรียนไม่ได้เรื่องเลยวันๆเอาแต่นั่งดูหนังดูการ์ตูนเล่นเกมดู YouTube วนไปทุกวันทุกวันมันเหมือนจะเปล่าประโยชน์ใช่ไหมล่ะครับแต่ทุกอย่างนะครับมันล้วนเป็นบทเรียนได้ด้วยตัวมันเองหนังเรื่องนั้นมันก็สามารถสอนอะไรเราได้การ์ตูนเรื่องนี้ก็ล้วนมีข้อคิดดีๆต่อให้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยนะครับคุณก็จะรู้ว่าเรื่องไหนที่ไม่ควรทำถ้าเรื่องพวกนี้ มันทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ผมก็เชื่อครับว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่เนี่ย มันก็จะพาคุณไปสู่จุดที่หวังได้เหมือนกัน สำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ